เขียนบิลเพิ่ม เติมน้ำมันเกินนะคะเกิน คือเอาน้ำมัน ไปเติมน้ำมันแล้วให้ทางปั๊มน้ำมันเขียนบิลเพิ่ม จากที่ลงน้ำมันจริงๆนะคะแค่20 ลิตรให้เขียน50 ลิตร แล้วก็ ลูกสาวนะคะมีลูกสาวคนเดียว หน้าตาน่ารักนะคะเรียนอยู่มัธยมปีที่2ก็ถ่ายน้ำมันออกมานะคะน้ำมันเต็มถังก็ถ่ายออกมาแล้วก็เขียนบิลเพิ่ม ใช้สายดูดน้ำมันใส่กะลอนแล้วก็เก็บไว้เพราะว่าที่บ้านจะต้องใช้รถรับส่ง ต้องเอาผักไปส่งตลาดหรือเอาน้ำมันที่เขียนบิลเกินเนี่ย เอามาใช้ที่บ้านด้วย แล้วก็รับเงิน นะคะจากบริษัทที่รับจ้างขับรถด้วย อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ลูก นอนหลับแล้ว ตื่นขึ้นมา ทุกคนตื่นขึ้นมานะคะมีเลือดออกที่ช่องจมูกมีเลือดออกที่ช่องหู ก็ด้วยความตกใจนะคะด้วยความตกใจก็เหมือนกับ ช่วยกันนวดลูกแต่ลูกอะเส้นสมองแตกไปแล้ว โยมท่านนี้นะคะพาลูกไปทั่วประเทศอยากจะให้ลูกหายขับรถพาลูกไปทั่วประเทศแล้วไปเจอกับแม่ชีที่ต่างจังหวัดค่ะ พอรู้ว่าแม่ชีไปต่างจังหวัดก็ไปดักพบแม่ชีแม่ชีบอกว่า สายน้ำเกลือที่ ติดตัวลูกอยู่ตลอดกับสายอาหารที่ใส่ ลงไปในกระเพาะอาหารเนี่ยนี่มันคือสายที่โยมดูดน้ำมันไว้นะ เขาฟังแล้วเขาบอก เขาเสียใจค่ะ ทีแรกเขาไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้เขาคิดว่ากรรมอื่น กรรมอย่างอื่นที่ทำให้ลูกเขาเป็นแบบนี้แล้วก็ เงินทองที่หามาได้แล้วก็ที่เก็บสะสมไว้ไม่เหลือเลยเพราะรักษาลูกหมด ลูกนะคะถ้าเกิดแขน นะคะช่วงรักแร้เนี่ย ถ้าไม่เช็ดตัวแล้วก็เอาแป้งโรยไปเปื่อยค่ะ เนื้อจะเปื่อยแล้วก็แดง สภาพที่นั่งรถวีลแชร์ต้องขยับต้องพลิกตัวลูกทุกชั่วโมง นี่คือความคับแค้นความกดดันนะคะแล้วก็ ความทุกข์หลายอย่างที่อยากจะให้ลูกหาย คือนั่งคุยกับแม่ชีก็ร้องไห้แม่ชีบอกว่าอันนี้กรรมจากดูดน้ำมันแล้วเขียนบิลปลอม เขาบอกว่าทำไมไม่เกิดกับผม แม่ชีครับทำไมไม่เกิดกับผมให้เกิดกับผมดีกว่าอย่าเกิดกับลูก เขาถามว่าทำไมไม่เกิดกับตัวเขา นะคะ ทำไมไม่เกิดกับตัวเขาทำไมต้องไปเกิดลูก เกิดขึ้นกับลูกเพราะลูกเป็นคนใช้ทรัพย์อะค่ะ เงินที่ได้มาจากการดูดน้ำมันนะคะดูดน้ำมันเพื่อเขียนบินเพิ่มนะคะ มันเป็นเลือดเนื้อของลูกที่เราเอาไปเลี้ยงลูกนะคะ ตั้งแต่นมเลยค่ะตั้งแต่นมการศึกษาอาหารที่อยู่อาศัยทุกอย่างอันนี้เรียกทายาทกรรมค่ะ กรรมของคนที่เป็นลูกต้องรับผิดชอบนะคะ เขาให้โยมเห็นในสิ่งที่โยมทำไง กรรมที่โยมทำไว้มันส่งผลให้ลูกให้โยมมีความละอายเกรงกลัวต่อบาป ถ้าเกิดขึ้นกับโยมใครจะรู้สึกละอายล่ะ โยมก็คงไม่รู้หรอกว่าอาการที่เกิดขึ้นน่ะตอนนี้ลูกโยมจะรับรู้กับสิ่งที่โยมใส่ให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ คือมันเป็นวัฏจักรนะคะมันเหมือนระบบอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่มันเลี้ยงดูกันอยู่อย่างนี้แล้วพอถึงเวลาส่งผล ลูกสาวอายุแค่13เส้นสมองแตก รักษา2 ปี แล้วจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ครับอยู่จนฝ่าโยมจะหมดตัวค่ะ อยู่จนฝ่าโยมจะขายบ้านทิ้ง อยู่จนฝ่าโยมจะไม่มีที่อยู่อ่ะแล้วเขาจะจากไป เขาร้องไห้ค่ะ เขาร้องไห้ว่า กรรมแค่นี้จะต้องทำให้เขาหมดตัวแม่ชีบอกว่าโยมขายทองไปกี่บาทแล้ว ทองที่โยมได้จากการ ขับรถขนส่ง นะคะขับรถขนส่งแล้วก็เขียนบินเพิ่มเนี่ย มันส่งผลมาให้โยมมีเงิน ได้ซื้อที่ดินได้ซื้อบ้าน ได้ทุกอย่าง ถามว่าคนที่โยมไปโกงมาเขาล่มจมไหมเขาไม่ล่มจมค่ะโยมยิ่งโกงเขาเขาก็ยิ่งรวยเพราะเขาไม่คิดอะไรกับโยม เขาร้องไห้แล้วบอกว่า เขาจะบวชให้ลูกได้ไหม บอกถ้าโยมบวชให้แม่นะคะถ้าโยมบวชให้แม่น่า จะได้บุญมากฝ่า แต่ถ้าถึงกับไปบวชให้ลูกอ่ะ ลูกคงรับไม่ได้หรอกค่ะ เขาให้แม่ชีตอบแม่ชีบอกว่า ขึ้นอยู่กับใจโยม โยมยอมรับในสิ่งที่โยมทำไม่ต้องบวชหรอกค่ะ เพราะบวชก็ทำใจไม่ได้โยมรับในสิ่งที่โยมทำ โยมปักธูปเลยค่ะ ตั้งนะโมสามจบกรรมใดก็ดีที่เคยมีกรรมกับแม่พระธรณี ด้วยการเขียนกิโลเมตรลงไปใน บันทึกการเดินทาง โดยเอาแม่พระธรณีอ้างในความยาว นะคะในความยาวของแม่พระธรณีเป็นกี่กิโลเมตรเนี่ยขอให้แม่พระธรณีจงเป็นพยานว่าข้าพเจ้าขออโหสิกรรม แล้วก็ถามแม่ชีว่าลูกเขาจะหายไหม แม่ชีบอกโยมไปทำก่อน พอเขาไปทำเสร็จ ลูกเขาก็ชักค่ะแล้วก็ตาย สร้างความเศร้าโศกเสียใจมากมากๆนะคะทั้งเพราะว่ามีลูกคนเดียว คนที่เป็นแม่บวชนะคะ คนที่เป็นพ่อก็ ตอนนี้ เข้ามา กรรมนะคะกรรมบีบเข้ามาให้มาอยู่ในระบบของ นักการเมืองระดับท้องถิ่น กรรมยังไม่หมดนะคะกรรมที่เขียนบิลโกงไว้ยังไม่หมด ทำให้ต่อเนื่องมา เป็นชีวิตปัจจุบัน ที่จะต้องเขียนงบประมาณ ที่มันไม่ตรงกับบิลกับความเป็นจริงอีกเพราะ กรรมคนที่ทำเท่านั้นแหละค่ะถึงจะรู้ว่าทำอะไรไว้ อย่างแม่ชีมาอธิบายให้ฟังตรงนี้แม่ชีอยากบอกว่าทุกคนน่ะทำผิดกันได้ แต่ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ผิดอะค่ะแต่ เรื่องของกรรมมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ทั้งๆที่เราไม่อยากทำแต่มีเหตุปัจจัยนะคะ ที่มันเป็นกรรมหนักส่งผลมาให้เราต้องทำกรรมอยู่เช่นนั้นเสมอเสมอ เรามีโอกาสได้เดินอยู่บนแผ่นดินโดยที่ มีความสุขก็ถือว่าเป็นบุญอยู่แล้ว แต่แล้ววันหนึ่งนะคะวันหนึ่งที่เรามีโอกาสขึ้นมา ทำอะไรเกี่ยวกับ จะเรื่องอะไรก็แล้วแต่อาจจะต้องดูแลเนี่ยคนในครอบครัวก็อย่าเบื่อหน่ายคนในครอบครัว อย่าเบื่อหน่ายเลยนะคะเพราะว่าเราอยู่เพื่อจากกันอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเขาอาจจะไปก่อนเราเราอาจจะไปก่อนเขาก็ได้เหมือนเรื่องที่แม่ชีกำลังเล่าอยู่ ถามว่า ในเมื่อแม่ชีรู้แล้วทำไมแม่ชีไม่แก้ไขให้เขาหลุดพ้นจากกรรม ถ้าแม่ชียกกรรมจากเขาออกจากตัวเขาได้ มันคงไม่มีเรื่องนี้มาเล่าหรอกค่ะ เพราะว่า ใครทำกรรมอะไรคนนั้นก็ต้องรับกรรมนั้นทำกรรมดีไว้ก็รับกรรมดี ทำกรรมไม่ดีไว้ก็ต้องรับในส่วนที่เป็นกรรมไม่ดีแล้วเรื่องที่อยู่กับเราทุกวันทุกวันทุกวันในชีวิตประจำวัน ซื้อใบประกาศ ซื้อใบประกาศนะคะซื้อใบประกาศนียบัตรเรียนไม่เก่ง นะคะเรียนไม่เก่งแล้วก็ ไม่คิดจะเรียนด้วย พ่อแม่ก็ส่งเงินทองให้อยู่ตลอดเวลา พอถึงเวลาก็ กลับไปบอกกับพ่อกับแม่ว่า หนูเรียนแล้วหนูไม่ผ่าน ที่ผ่านมาหนูก็ไปเรียนทุกวันแหละ แต่หนูเรียนไม่ได้แล้วก็สอบไม่ผ่าน พ่อแม่ก็กลัวว่าลูก นะคะจะไม่ประสบความสำเร็จจะอายเพื่อนบ้าน จะไม่มีเหมือนกับว่าไม่ได้เชิดหน้าชูตาก็เดินทางไปหาอาจารย์ ไปยัดเยียดเงินให้1ก้อน เพื่อให้ออกใบประกาศนียบัตรให้ลูกที่เรียน ไม่ใช่เรียนแล้วผ่านนะคะเรียนแล้วไม่ผ่านให้ออกใบประกาศนียบัตรมา เมื่อลูกได้ใบประกาศนียบัตรมาปุ๊บนะคะ ทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลย ทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลยเพราะว่าไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ และผลสุดท้ายนะคะต้องอยู่บ้านกับพ่อแม่ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ไม่คิดจะทำอะไรด้วยเพราะกรรมที่บังคับให้แม่ไปซื้อใบประกาศนียบัตรมาให้ อันนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับสังคมไทยเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับชาวโลกเขาเป็นกัน แต่อยากบอกว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องมันก็ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะว่า ถ้าได้มาจริงนะคะใบประกาศนียบัตรถ้าได้มาจริง ด้วยผลงานด้วยการสอบ โดยที่ไม่ได้ซื้อมันก็จะเจองานเจอหลักฐานที่ทำให้ครอบครัวมั่นคงได้ แล้วเขาก็มาถามแม่ชีว่าทำไมลูกเขาถึงไม่มีงานทำ ลูกเขาไปสมัครงานที่ไหนถึงไม่ได้งานทำ ก็เลยพูดคุยกันว่าที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยเพราะคุณไปซื้อใบประกาศให้ลูกลูกคุณถึงไม่มีงานทำ เขายอมรับค่ะ แล้วเขาก็ยังเลี้ยงลูกอยู่